ตรงไหนเอ่ย ก็วันนี้มาแจ้งความนายอภิวัฒน์ขันทอง นะครับ ที่เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับในข้อหา แจ้งความเท็จแล้วก็ใช้ข้อความอันเป็นเท็จนะครับกลั่นแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญาแล้วก็หมิ่นประมาทนะครับ ในคดีที่นายอภิวัฒน์ขันทองเนี่ยอ้างว่า นะครับได้รับคำได้รับหนังสือมอบอำนาจจาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ มีอำนาจในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ดำเนินคดีกับบุคคลทั่วไปที่พาดพิงรัฐบาลนะครับหรือมีการกล่าวถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ แล้วก็เมื่อประมาณวันที่ยี่สิบเก้ามกราเนี่ย เขาก็ได้มีการไปแจ้งความผมที่สน.นางเลิ้งนะครับ
เขาไปแจ้งความกล่าวหาว่าคุณอัจฉริยะ
คือว่าผมอะไปไปด่านายกส้นตีน นะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่กล่าวหาว่า รัฐบาลเนี่ยนะครับจับแต่ฝ่ายค้านนะครับ ก็คือฝ่ายที่ตรงข้ามรัฐบาลนะครับแล้วก็ ไปกล่าวหาว่า มีคนของรัฐบาลเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับการ ลักลอบขนแรงงานเถื่อนแล้วก็มีเรื่องของการค้าของเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ที่เขาที่เขาไปกล่าวอ้างครับตอนที่คำตอนแจ้งความแต่หลังจากที่เราได้ดูหนังสือนะครับคำสั่งคตสเนี่ยเราพบว่าไม่มีอำนาจในการที่จะมีเป็นผู้มีอำนาจในการร้องทุกข์แทนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพราะว่า ข้อหาแรกนี่เขาตั้งผมคือดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งโอเคเป็นอาญาแผ่นดินอันนี้เขาได้นะครับต่อมาเขาก็มีคำสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการ ศาลแขวงดุสิตพนักงานอัยการศาลแขวงดุสิตคืนสำนวนกลับมาให้พนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งแล้วบอกว่า เป็นความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งถ้าเป็นความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยมันเป็นความผิดส่วนตัว นายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะต้องมอบอำนาจให้นายอภิวัฒน์ขันทองนะครับเป็นเอกสารหนังสือมอบอำนาจนะครับไม่ใช่หนังสือตรวจสอบคตสนะครับอันนี้คือนายอภิวัฒน์ขันทองเนี่ยจึงไม่มีอำนาจในการร้องทุกข์กล่าวโทษหรือมีอำนาจในการแจ้งความดำเนินคดีจึงเป็นการแจ้งความเท็จนะครับ
แล้วตัวคุณอัจฉริยะเองได้มีการพูดหรือว่าโพสต์ข้อความตาม
สิ่งที่เราพูดคือความจริงนะครับประเทศไทยนะครับกระบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อนก็มาจากเจ้าที่รัฐทั้งสิ้น เรามีการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐสามสิบสามคนนะครับซึ่งท่านนะครับทางดำรงศักดิ์กิติพัฒน์เนี่ยนะครับก็ได้มีการแถลงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามีเจ้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องสามสิบสามนายนะครับในการรับสินบนในการลักลอบขนแรงงานเถื่อนมาจากทางด้าน อำเภอสังขะจังหวัด กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็มีการไปจับนะครับ ขบวนการค้าของเถื่อนก็คือขบวนการค้าของหนีภาษีที่เป็นคนของรัฐบาลนะครับกล่าวอ้างว่าเป็นคนของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งพรรคภูมิใจไทยยังไม่ยอมชี้แจงเลยว่า คนที่ค้าของเถื่อนรายรายเนี้ยที่เราเข้าไปจับกุมที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยที่ได้มีการกล่าวอ้างถึงสหายแสงเนี่ยนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับท่านมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่วันนี้พรรคภูมิใจไทยยังไม่กล้าแถลงข่าวเลยว่าผู้ต้องหาที่เราไปจับกุมได้เนี่ยนะครับในโกดังสามโกดังใหญ่เนี่ยและกล่าวอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมก็ถามว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยยังไม่กล้าตอบแถลงเลยว่าไม่เป็นความจริงว่าคนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งมีการจับของเถื่อนได้จำนวนมากแล้วก็เกี่ยวข้องกับการขายใบกำกับภาษีปลอมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกนะครับเรื่องที่เราพูดเนี่ยคือทุกเรื่องทุกเรื่องเป็นเรื่องจริงนะครับที่เรายืนยันได้เลยว่าสิ่งที่ผมไลฟ์สดเนี่ยก็คือความจริง แต่ไม่ใช่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะใช้วิธีปิดปากโดยให้นายอภิวัฒน์ ขันทองเนี่ยนะครับอ้างคำสั่งคตสเนี่ยแล้วก็ไปกล่าวหาทั้งดาราทั้งคนที่เห็นต่างกับทั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับแล้วก็เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับวันนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดยิ่งแย่ลงเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคุณปล่อยให้มีแรงงานเถื่อนเข้ามาจำนวนมากนะครับ ถึงวันนี้ก็ยังมีการลักลอบเข้ามาจำนวนมากเหมือนเดิมนะครับ เราบอกได้เลยว่าวันนี้รัฐบาลล้มเหลวนะครับแล้วก็ใช้วิธีปิดปากประชาชนด้วยการให้นายอภิวัฒน์ ขันทองเนี่ยเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับประชาชนทั่วไปความผิดส่วนตัวอยู่แล้วเขาไม่มีอำนาจในการแจ้งความไม่มีอำนาจในการดำเนินคดีเพราะว่าคนที่เสียหายคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดังนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องเป็นคนมาแจ้งความเองหรือ นะครับมอบอำนาจถูกต้องตามกฎหมายซึ่งอันเนี้ยเราได้ดูแล้วนะครับคำสั่งของคตสเนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ใช่มอบอำนาจมาให้กับนายอภิวัฒน์ ขันทองมาแจ้งความผมนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมมีที่ไหนนะครับ ข้อหาแรกเนี่ยผมให้ดูเลยว่ายี่สิบเก้ามกราเนี่ยนะครับ มีการไปแจ้งความเนี่ยยี่สิบเก้ามกรานะครับ รวมหัวกับหัวหน้างานสอบสวนกับผู้กำกับสสนนางเลิ้งนะครับ พอ อัยการคืนสำนวน มาแจ้งผมใหม่ เป็นยี่สิบห้ามิถุนาเป็นดูหมิ่นด้วยการโฆษณา อ่ะเห็นไหมครับผมก็ไม่เข้าใจว่า คุณใช้อภิสิทธิ์ชนอะไรอภิวัฒน์ ขันทอง ในการแจ้งข้อหาผมหลายครั้ง คือข้อหาเดียวคือเลขคดีเดียวกัน แต่แต่พนักงานสอบสวนอ้างว่า ข้อหาแรกเนี่ยที่มีการแจ้งเราเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า มกราเนี่ยดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย นะครับ ผมก็ถามว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำงานหรือเปล่าตอนผมไลฟ์สดตอนสองทุ่ม สุดท้ายก็คือไปไม่ได้คดีนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาวันที่สามสิบ ไอ้วันที่ยี่สิบห้ามิถุนาเป็นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเห็นไหม เนี่ยผมต้องถามว่า และสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ ข้อกล่าวหาที่แจ้งผมเนี่ยเนี่ย นะครับนี่คือข้อกล่าวหานะที่เขาแจ้งข้อหาผม ถามว่าวันนี้รัฐบาลไม่มีแรงงานเถื่อนเหรอ เนี่ยเกี่ยวข้องกับการแรงงานเถื่อนไหม ทั้งฝ่ายปกครองทั้งนะครับทั้งตำรวจนะครับ นะถูกดำเนินคดีทั้งสามสิบสามคนทั้งนายอำเภอทั้งผู้ว่าเกี่ยวข้องหมดเกี่ยวพันต่อเนื่องตามพยานหลักฐานหมด นะครับ แม้กระทั่งทำใบ ใบสวมนะครับมันมีอะไรบ้างที่ไม่จริงผมถามหน่อย แต่อย่าใช้วิธีปิดปากประชาชนด้วยการ อ้างนายพิวัฒน์ขันทองเนี่ย นะครับ ฟ้องคนไปทั่ว ผมก็ฝากถึงดารานะครับหรือนะครับน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ถูกนายพิวัฒน์ขันทองฟ้องเนี่ยขอให้สู้ได้เลยครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมมั่นใจว่า เราสู้ได้แน่นอนในกระบวนการของยุติธรรมเนี่ยนะครับเราเชื่อมั่นตำรวจไอ้เราเชื่อมั่นอัยการแล้วก็เชื่อมั่นนะครับผู้ศาลสถิตยุติธรรมว่าจะให้ความเป็นธรรมกับเราแต่เราไม่เชื่อมั่นสน.นางเลิ้งเพราะว่าทุกคดีของนายพิวัฒน์ขันทองเนี่ย จะมี หัวหน้างานสอบสวนกับผู้กำกับนางเลิ้งเนี่ยร่วมกันนะครับ ทำคดีให้นายพิวัฒน์ขันทองเนี่ยมากกว่าร้อยคดี นะในปัจจุบันนี้นะครับ
แสดงว่าเคสอื่น
เสียเวลาเสียค่าทนายความ นะเขากล่อมอย่างนั้นเขาเลยต้องยอมเสียสองพันแต่จริงๆอ่ะเขาไม่มีอำนาจ เพราะว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเป็นมันเป็นความผิดส่วนตัว นายกต้องมอบอำนาจมาโดยตรงเขาไม่มีหนังสือมอบอำนาจผมดูมาแล้วเพราะว่าวันที่เขาแจ้งข้อหาผมเนี่ยหัวหน้างานสอบสวนเอาหนังสือให้ผมดูแล้วไอ้หนังสือคำสั่งคตส มันไม่มีไม่ใช่หนังสือมอบอำนาจจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อภิวัฒน์ขันทองเนี่ย นะครับเอามาแอบอ้างเนี่ยในการแจ้งความผมก็ทำหนังสือถึงอัยการให้สอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยว่ามอบอำนาจมาจริงหรือไม่ ประชาชนจะได้รู้ทั้งประเทศไงว่าคำสั่งคตสเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนมอบอำนาจให้นายอภิวัฒน์ขันทองมาฟ้องประชาชนฟ้องดาราฟ้อง ฟ้องใครต่อใครเต็มไปหมดเลยนะครับว่าจริงหรือไม่นะครับผมรอเพราะว่าอัยการนัดฟังคำสั่งวันที่ห้าสิงหา นะครับ ผมเห็นวันที่เขาให้ผมดูเนี่ยวันที่เขาแจ้งข้อหาผมอ่ะมันไม่มีอ่ะ แต่จะแต่ว่าถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล้าทำหนังสือย้อนหลังไหม เป็นถึงพลเอกเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้ากล้าทำหนังสือมอบอำนาจย้อนหลังไหม ถ้าคุณกล้าทำก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะแต่ว่าวันที่เขาแจ้งข้อหาเราเนี่ยเราได้เห็นหนังสือแล้วไม่มีหนังสือมอบอำนาจจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา